ไม่ตัดไปเลย
ยายนะมีผีสีเขียว ยายนะ
ในถ้ำมีเลือดด้วยนะอะไรอะอยากซื้อเลือดอะไรอะ
ยายนะเออ
แอปเปิล
เอาเชี่ยตกไปข้างล่าง
แล้วไม่ให้พี่ฟางปาลาวาให้มันกระจายหนี
โดนป้าโดนกระดูก Wither ฆ่าตาย
เหลืออันนึงอ่ะตรงกลางอ่ะ ด้านล่างอ่ะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการในอันหนึ่ง เอาไอ้เชี่ย
เอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยใช้ปีกไม่ได้
ฟางเป็นไรอ่ะ กู้เหรอ
แล้ว Enderman
แทงนะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย จะตายแล้วเร็วๆอีกนิดนึงจะตายตาย
ไปไปไป
วู้
เวลแล้วจ้า ขอเวลหน่อยครับ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เวลอ้าว ไอ้พี่ฟาง <laughs> พี่ฟางดึงหน่อยเป้าอยู่ดีอะแค่ตั้งเป้าเลยเลย
ให้โย ให้โยนให้ไหมวาร์ปหนูไปสิ ของไม่ตก
เป็นไงล่ะยังไงก็แม่นเจมี่ยังไงก็แม่น
มีกี่อันอ่ะ
กูตกมาตุบเลยยังไงก็แม่น กูมีแววตายกูมีแววตายกูอ่อนแอ เชี่ยกูว่าแล้วกูมีแววตายกูอ่อนแอเรียบร้อย เจมี่ พี่ไปแล้วนะน้อง
ก็เป็นแผนเนาะ
<laughs>
เฮ้ยเขาบินมา ใช่ปะวะ เออหนึ่งเลยเจอไปถูกแล้ว
บินไปมันเดินที่รัก
<laughs> อยู่ในนั้นกองโจรนั่น
โอ้ย
ตัวกูมันอ่อนแอ
คนอ่อนแอ
กูมันอ่อนแอวันไหนเปิดให้เล่นด้วยครับเป็น member ครับเป็น
ฟางมาโดนกองโจรที่ไหนยิง
member ถ้าเป็น member จะให้เล่นด้วยครับ
ลง
ตัวกูมันอ่อนแอเข้าใจป้าตัวกูมันอ่อนแอ เชี่ยนี่เขายังไม่ทันยิงกูเลยนะเขาแค่เอาจ่อกูเฉยๆกูตายแล้ว
ฟางมาโดนที่ไหนยิงอ่ะ
4,000
จะถึงอยู่แล้ว ที่รัก ขอดูดหน่อย
โจรสองตัวกูฆ่ามันไม่ได้อะกูแค่ชักดาบปุ๊บมันเอาไอ้เนี่ยจี้กูหน้าไม้กูตายเลย
โยนมาให้ก่อนดีค่ะน้อง
เฮ้ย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 
อะไรวะน่ะ
มันคืออะไรพ่อกูวะน่ะ
<laughs>
กูไปด้วย
มึงอย่ามาตีมึงเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไป
เอาแล้วให้กูทำไงอะมึงถอยดิ
ฝั่งนู้น เฮ้ยตรงนี้มันไม่ได้พีท พีทมาแล้วพีทยิงเอ๊ะ
ไปดิกูตีอยู่ลงมาดิไอ้เหี้ยลงมา เออว้าย
พีทลุก พีท เออ ไปดิพีทพีทไปดิพีทยิงปายิงพี่มา
หมาไม่มีธนู
เฮ้ยนะ ตีกับปา เดี๋ยวปา ดูฟันมันฟันผมให้ฟันผม ปาช่วยช่วยที่รัก
ตาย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 
อุ้ยมันตายแล้ว เย้
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าวอลเล่นน่ะ <laughs> อุ้ย เอ้ากูถือ เอ้ากูตายนะเนี่ยกูตาย
ตัวกูมันอ่อนแอ
กูไม่ไปแล้ว
ฟ้าปีวาร์ปมาวาร์ปมา
ไม่ได้เราต้องมีความพยายามป้ามาใหม่
กูไม่
<laughs> แล้วก็
นี่ไงรางรถไฟเจอแล้วเนี่ย
โอ้ยเห็นชื่อแล้วเห็นชื่อไหม เนื้อโอ้โห เห็นชื่อเปล่า
เห็นจะไปยังไงก่อน เดี๋ยวนะ
กูมันคนอ่อนแอ
เอ้า อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายอุ้ย กอง
กูน่าจะ
ไม่เปลี่ยน KONGFANG แบบว่าโฉบไปโฉบมาก็นึกว่านี่ อุ้ย
กูเป็นคนอ่อนแอกูตาย
เอ้า
มีสัตว์เลี้ยงใหม่เยอะแยะเลย
เอา อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
แน่จริงมันก็มาดิวะ
โอ้
เออตาย
ตายไปดิ
ตายเลย
เฮ้ยตัวกูมันอ่อนแอ
<chuckles>
หุ้ย
เออ เยอะเหอะเป็นยังไง เอ้กูโลภกูโลภ
หาขวมไง หาขวมมึง อีโตไม่จะที่สูงติ
ขึ้น
จักเงาขนาด เงาขนาดเงาเงาแต่ เงาบ่มีตีตี
โอ้ย ครับผม นี่ครับ
แต่เมื่อคืนอยู่นะหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้
ต้องต้องต้อง
โอ้โหหลับไปก่อนใครเขาเลย
บอกว่าจะพักสายตาแป๊บ จะบอกว่าจะพักสายตาแป๊บนึงอ่ะ
หนูหลับยันเช้าอ่ะ หนูหลับยันเช้าอ่ะหนูเห็นพี่เห็นหนูอยู่คนเดียวอ่ะ
คือหนูไม่รู้หนูไปง่วงมาจากไหน หนูน่าจะง่วงจริงๆ
เขาจ่ายด้วยเสียงกรีดร้องไป ไปกันครบเซตงานประกาศผล เนาะ
ไอ้เย็ดแหม่ม
อ้าวคีปเปอร์
โหเชี่ยกูแอบอยู่ในรูมึงลงมาได้ยังไงวะ แล้วกูวิ่งมาไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย ว้ายเหี้ยแม่มึงไอ้สัตว์
ตา
กูเพิ่งลงมาเมื่อกี้นี้เย็ดเป็ด แล้วก็ลงมาตายเหมือนเดิมกูอะ แม่งเอ้ย บินจนชนกำแพงตายกูอะเยี่ยม
15ป่ะ
ใช่น่าจะ15มั้ง14กับ 15น่าจะเป็น 15
ไอ้เหี้ยผีมายังไงวะ อู้ เอาล่วงเลยนั่น อะไรวะ ตายไอ้สัตว์ตายซะ
ว่าจะ อยู่ค่ะถามว่าบ้านอยู่ช่องที่เท่าไหร่
บ้านอยู่ 3,600
3,600
เอา หุ้ย
บอกว่าตายก็ว่า โอเคครับ